วันนี้จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เราจบเรื่องพันธุกรรมไปแล้วทีนี้จะมารู้จักเรื่องของคลื่นบ้าง ในชีวิตรู้จักอะไรบ้างคลื่นอะไรบ้าง
คลื่นเหรอคะ
ใช่อะไรบ้างที่เป็นคลื่น
คลื่นอากาศค่ะ
อะไรอีก
คลื่นทะเลไงอาจารย์
อะไรอีก
คลื่นวิทยุค่ะ
อะไรอีก
คลื่นลมค่ะ
ในชีวิตเราเนี่ยต้องใกล้ชิดกับคลื่นตลอดเวลาเลยนะคะโดยเฉพาะรอบๆตัวเราเนี่ยที่เป็นอากาศเนี่ยเป็นตัวกลางในการเดินทางของคลื่นชนิดต่างๆนะคะเราก็เลยจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับคุณสมบัติของคลื่นรูปแบบต่างๆมันจะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราจะใช้ในการประยุกต์ แล้วก็เรียนระดับสูงต่อไปนะคะ อย่างพี่คนนี้เนี่ยเขายืนด้านหลังเนี่ยเห็นเป็นคลื่นชัดเจนเลยแล้วเขาก็ยกตัวอย่างมือถือว่าเนี่ยได้รับสัญญาณก็เป็นคลื่น ที่ถ่ายทอดผ่านทางอากาศมา อันนี้ก็เป็นน้ำอากาศแล้วของแข็งมีคลื่นได้ไหม ของแข็งเกิดคลื่นได้ไหมเป็นตัวกลางของการส่งคลื่นได้ไหมของแข็ง
ได้ค่ะ
ได้
ได้ค่ะ
เช่นอะไรบ้างทดสอบได้ว่าเกิดคลื่นผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็ง
ต้นไม้ค่ะ
กลาง ที่เป็นของแข็ง
อะไรอีก อะไรอีก ได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะ
ครูทำอะไร
เคาะโต๊ะค่ะ
เคาะโต๊ะโต๊ะแข็งไหม
แข็งค่ะ
แข็งนะคะแสดงว่าการเคาะโต๊ะทำให้เกิดคลื่นเสียงเดินทางได้อยากได้ยินชัดเราก็เอาหูไปแนบ
แข็งค่ะ
นะหรือเราแอบฟังพ่อด่าเราข้างบ้านเราก็เอาหูไปแนบกำแพงไว้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็สังเกตการเกิดคลื่นได้มากมายรอบๆตัวเรานะคะทั้งของแข็งทั้งน้ำของเหลวอากาศก็สามารถเป็นตัวกลางในการเกิดคลื่นได้ เคยเปิดหลอดไฟไหม
เคยค่ะ
เคย
เคยครับ
แล้วแสงไฟที่ออกจากหลอดไฟมันเดินทางเป็นลักษณะไหน
เป็นไฟฟ้าค่ะ
ไหนลองเขียนเส้นทางการเดินทางของแสงไฟออกจากหลอดไฟหน่อยค่ะวาดมาเลยจ้ะ ลองเดาๆดูดิว่าแสงไฟที่มันออกจากหลอดไฟดวงนี้เนี่ยเวลามันเดินทางออกมาลักษณะการเดินทางของแสงไฟจะเป็นยังไง
แสงไฟออกมาจาก
ใช่ออกจากหลอดไฟดวง
แสงไฟหลอดไฟเหรอคะ
มองบนจอเนี่ยหนูเห็นจอไหมคะ
เห็นค่ะ
มีหลอดไฟอยู่กี่ดวง
ดวงเดียวค่ะ
ดวงเดียวค่ะ
ดวงเดียวแล้วถ้ามันเกิดเปิดไฟปุ๊บแสงมันจะเดินทางออกมายังไง
วาดแสงไฟอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
เดินออกมาจา
วาดเลยวาดจากหลอดไฟเลยลูก
กตรงกลางอ่ะอาจารย์
เนี่ยมันก็จะกระจายทั่วเลยอะอาจารย์อย่างเงี้ย
ลองวาดเลยค่ะ อย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ยเออใช่ค่ะก็มันจะสว่างมากเลย
นี่อาจารย์
เป็นเส้นหงิกๆเหรอ
อาจารย์
เดี๋ยวหนูช่วยอาจารย์
ไม่อาจารย์มันจะเป็นอากาศค่ะ
นั่นแหละสิมันเดิน
แต่เราวาดแล้ว
นี่
ทางออกมา
ก็สมมุติ
อาจารย์
เป็นเส้นยังไง
เอา
มันออกจากตรงนี้ด้วย
แล้วมันเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งหรือเส้นหยิก
ใช่อาจารย์
มันจะเป็นแบบ
อุ๊ยอาจารย์หนูวาดผิด
แสงไฟอะค่ะ แต่อันนี้ต้องทดลองวาดไปก่อนค่ะ
นั่นแหละสิเส้นตรงเส้นโค้งเส้น
ถ้ามันเป็นรูปอย่างนี้มันจะเป็นเส้นโค้งค่ะ
โค้งเหรอ
ใช่อาจารย์โค้งเชื่อหนู
เราจะทดสอบยังไงว่ามันเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้ง
เราก็ต้องไปดูค่ะ
แล้วต้องเอาไฟมาทดลองค่ะ
อ่ะฮะ แล้วไงอีก
อาจารย์เหมือนหนูเคยสังเกตไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นไอ้ตรงข้างในหลอดไฟที่มันเป็นเส้นอะอาจารย์ที่มันเป็นโครงเหล็กข้างๆอ่ะ
ทำยังไงทำยังไง อ่ะ
มันจะมีกระแสไฟขึ้นไปด้วยอาจารย์
มีไฟแวบๆใช่ป่ะตรงไหนจิ้มให้ดู
ใช่ค่ะ
ที่หนูเห็น
ตรงที่หนูเหมือนเคยเห็นอะเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์เนี่ยที่มันจะเป็นไงแล้วมันก็จะเป็น
มันจะมีขดลวดใช่ไหม
กระแสไฟใช่ค่ะ
จากกระแสไฟฟ้าส่งมาที่ขดลวดทำให้ พลังงานไฟฟ้าเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงสว่างเนาะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วแสงไฟที่มันเดินทางออกจากหลอดไฟนะคะมันเป็นเส้นตรงนะคะไม่ได้โค้งวิธีการทดสอบก็คือให้เราเจาะรูกระดาษหนึ่งแผ่นเจาะรูเล็กๆถ้ามันโค้งมันจะผ่านรูไม่ได้แต่ถ้ามันตรงมันจะทะลุรูมาถึงลูกตาเราเราจะเห็นแสงโอเคไหมคะเดี๋ยวไปลองเทสดูนะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ เรามาหากัน รู้หรือเปล่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ
อาจารย์คะ
ทีนี้นอกจากคลื่นแส
เหมือนตอนกลางคืนไหมคะ
งเดินทางผ่านอะไรมาถึงลูกตาเรามองเห็นแสงได้
อาจารย์เอาใหม่ค่ะ
คลื่นแสงเดินทางผ่านตัวกลางอะไรถึงมาให้เราเห็นผ่านทางลูกตาเราได้ เปิดแสงอยู่นู่นน่ะแสงไฟอยู่อย่างไกลเลยเราเห็นแสงมาถึงลูกตาเราได้มันผ่านตัวกลางอะไรคะ
อากาศค่ะ
อากาศค่ะ
อากาศเมื่อกี้พลังงานแสงต่อไปเคาะระฆังจะได้พลังงานอะไรคะ
พลังเสียงค่ะ
ต่อไปจะเป็นพลังงานเสียงนะคะ
ค่ะ
แล้วพลังงานเสียงอ่ะ
ค่ะ
เสียงมัน เป็นยังไงอ่ะพลังงานเสียงที่มันออกมาจากการเคาะระฆังเคาะโต๊ะเคาะเหล็กเคาะปูนเคาะนู่นเคาะนี่เนี่ยพลังงานเสียงนี่เขาเดินทางในรูปแบบไหนคะ
มัน พลังงานมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรกังวานใช่ไหมคะอาจารย์ที่มันจะแบบตีแล้วมันจะกังวานนะคะ
นั่นน่ะสิแล้วมันเดินทางเป็นเส้นอะไรอ่ะ
เป็นเส้นสั่นสะเทือนเหรอคะ
เส้น
เป็นเส้นตรงผ่านการสั่นสะเทือนของมวลอากาศที่อยู่รอบๆแหล่งกำเนิดเสียงนั้นๆนะคะมันจะโดนกระแท
ค่ะ
ค่ะ
กลอกละลอกละลอกแล้วก็เดินทางมาถึงหูเราได้
เหรอ
ทีนี้ไอ้ละลอกนั้นทำยังไงเราถึงจะเห็น ไอ้ละลอกคลื่น ทำยังไงเราถึงจะเห็นเนี่ยเราอยู่ในอากาศอย่างเงี้ยเรามีเสียงมีแสงเงี้ยเราเห็นมันไหม
ไม่เห็นค่ะ
แล้วทำยังไงถึงจะเห็น
เราได้ยินมันแล้วเราก็เดินตามเสียงค่ะแล้วเราก็จะเห็นมันค่ะ
แล้วเราจะเห็นมันได้ยังไงว่าไอ้คลื่นที่มัน กระแทกผ่านวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงมันเดินทางในรูปแบบไหนมาถึงหูเราได้ เคยเคาะ แก้วน้ำไหมแก้วน้ำแก้วอ่ะ
เคยค่ะ
แล้วตอนเคาะเราเอามือจับไหม
เคยค่ะ มันสั่นค่ะอาจารย์
มันสั่นนะคะ วิธีที่จะดูได้ชัดที่สุดก็จะใช้คลื่นน้ำเนี่ยแหละสังเกตเวลาตะลุงโยนหินลงไปในน้ำเห็นอะไรคะ
เออรู้แล้ว สั่นค่ะเป็นคลื่น
มันจะมีวงกลมออกมาค่ะ
มันจะเป็นวงออกมา วงนี้ก็เกิดจากแหล่งกำเนิดที่มันเป็น รูปทรงกลมนะคะทำให้คลื่นน้ำเนี่ยได้รับแรงกระแทกเป็นวงออกมาเลย สังเกตวงใหม่อีกทีหนึ่ง สังเกตวงใหม่นะส่วนที่เป็นวง สูงขึ้น และส่วนที่นอกเหนือจากวงมันจะ ต่ำลงเห็นไหมคะเป็นลักษณะของคลื่นมีท้องคลื่นมีสันคลื่นสูงขึ้นเรียก สัน นูนต่ำลงไปเรียกท้องโอเคไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะมีการทดลองที่จะให้เราเห็นลักษณะของคลื่นชัดเจนยิ่งขึ้น
โอเคค่ะ
อันนี้ลองทายเขาเรียกอะไร เนี่ย
สปริงค่ะ
ขดลวดสปริงนะคะเขาก็จะให้ขดลวดสปริงเนี่ยเป็นเหมือนตัวกลางของแข็งที่เป็นตัวกลางในการเดินทางของคลื่นนะคะโดยเขาจะทำการผูกเชือกสีแดงไว้ตำแหน่งหนึ่งบนลวดสปริงจากนั้นก็จะทำการสั่นลวดสปริงในรูปแบบต่างๆรูปแบบที่หนึ่ง เขาจะพยายามสั่นให้มันซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายสลับไปสลับมา หนูสังเกตเวลามันเกิดคลื่นของลวดสปริงนะคะซ้ายขวา เห็นไหมลูก และสังเกตตำแหน่งการเคลื่อนของด้ายแดงที่เขาผูกเอาไว้ สังเกตใหม่นะคะ ตำแหน่งของด้ายแดงเป็นยังไงเมื่อเทียบกับการเดินทางของคลื่นลวดสปริง ท่านสังเกตไหมคะ ดูนะ
มันจะถอยหลังเหรอคะ
ดูนะ เห็นไหมคลื่นจากซ้ายไปขวา เห็นไหมคะ เป็นคลื่น เป็นเหมือนกับ งูเลื้อยเลย แต่ตำแหน่งของด้ายแดงมันเป็นไง
ค่ะ มันขยับ
ขยับยังไง
ค่ะ แบบไปข้างหลัง
ขึ้นลงลูก ตำแหน่งเดิมแต่ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลง
อ๋อ
ขณะที่ลวดสปริงซ้ายขวาซ้ายขวา
สูงขึ้นแล้วก็ลง
ทั้งสองอย่างนี้มันเคลื่อนที่ตรงกันข้ามเป็นแนวตั้งฉากกันเห็นไหมคะ ไอ้ลวดซ้ายขวา
ค่ะ
ค่ะ
ซ้ายขวาไอ้ตำแหน่งได้ขึ้นลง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 โอเคไหมคะ
อ๋อ ซ้ายขึ้นแล้วขวามันก็ลงใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
อะไรนะคะ
พอสั่นไปทางซ้ายเชื่อด้ายแดงมันก็จะขึ้นพอสั่นไปทางขวาด้ายแดงก็จะลงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่มันขึ้นอยู่กับท้องคลื่น
นะคะ
โอเคไหมคะถ้าท้องคลื่นขึ้นสูง
ค่ะ
โอเคค่ะ
ด้ายแดงสูงไหม
สูงค่ะ
สูงสันคลื่นขึ้นสูงเหมือนกับยอดคลื่นที่มันไหลตามน้ำมายอดคลื่นอยู่ข้างบนอีตำแหน่งของด้ายแดงก็ขึ้น
ค่ะ
พอลงมาอยู่ตำแหน่งของท้องคลื่นด้านล่างอีตำแหน่งของด้ายแดงก็ลงสลับกันอย่างนี้
ลงค่ะ
ตาม
เขาเรียกคลื่นแบบนี้ว่าคลื่นตามขวางเพราะการเคลื่อนที่ของเขาตรงข้ามกันเป็นแนวตั้งฉากกันโอเคไหมคะแบบที่หนึ่งนะ
ค่ะ
สลับไป
ค่ะ
คลื่นไปซ้ายไปขวาแต่อีด้ายแดงดันเป็นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงการเคลื่อนที่ของอนุภาคนั้นตรงตั้งฉากนะคะตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่นเปลี่ยนมาเป็นอีกแบบหนึ่งแบบที่สองแล้วนะสังเกตเห็นไหม สังเกตเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
อีกทีหนึ่งชัดๆนะ
ค่ะ
จะเห็นว่าลวด แบ่งส่วนออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่ขดเรียงอัดกันแน่นกับส่วนที่ลวดขยายออก ครูจะให้นักเรียนวงส่วนที่ขดลวดอัดกันแน่นอยู่ตรงไหนวงเลยค่ะ แพรพันถูก
ตรงนี้ค่ะ
ถูกต้องนะคะในการที่ลวดมันบีบอัดแน่นนะคะก็เป็นเพราะว่ามันโดนแรงกระแทกที่ทำให้ อนุภาคของคลื่นเบียดชิดติดกันตรงนี้ก็จะเปรียบเหมือนเป็น สันคลื่น ขณะที่ตรงอื่นมันเป็นส่วนขยายโอเคไหมคะ
ค่ะ
ส่วนที่มันขยายนี้เราก็จะเปรียบเหมือนมันเป็น ท้องคลื่นด้านล่าง ต่อนะขออนุญาตเคลียร์นะคะเคลียร์ มาดูกันต่อว่าเมื่อเกิดการเคลื่อนที่แล้วให้สังเกตด้ายแดง พอเราอัดคลื่นไปด้ายแดงไปไหน
คล้ายๆด้ายแดงจะลงข้างล่างค่ะ
นี่เขาอัดจากซ้ายไปขวาเห็นไหมลูกซ้ายบึ้งขวา ดูอีกทีนะ อัดซ้ายไปขวา อัดซ้ายไปขวาแล้วด้ายมันขยับอย่างไร
ค่ะอย่าไป ทางขวาเหรอคะ
มันขยับไปในทิศทางเดียวกับคลื่นเดินทางเลยเห็นไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
อนุภาคด้ายสีแดงไปในทิศทางเดียวกับคลื่นเลยขยับกระแทกจากซ้ายไปขวาอีด้ายแดงก็ขยับจากซ้ายไปขวาเหมือนกันเห็นปะมันไปในทิศทางเดียวกันเลยใช่ไหมลูก
เห็น
เห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคลื่นแบบนี้ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ตั้งฉากอันนี้ไปในทางเดียวกันเราเรียกคลื่นแบบนี้ว่าคลื่นตามยาวเพราะมันยาวไปด้วยกัน โอเคไหมคะ
ค่ะ
วันนี้มีแค่นี้เอง จะให้ จดสรุปสั้นๆของการทดลองเมื่อกี้เพื่อให้เห็นความแตกต่างของคลื่น ตามยาวกับคลื่นตามขวางและก็จะมีหนึ่งการทดลองให้นักเรียนลองไปทำดูว่าการเกิดคลื่นน้ำ เป็นอย่างไร โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
งั้นเรามาจดงานกันนะคะ จดงานกัน
ได้ค่ะ
พื้นฐาน บรึ อ้อเล็กไปหน่อยแป๊บนึงขออนุญาตขยายย้ายยัง
ใหญ่แล้วค่ะอาจารย์
ของครูใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวครูถ่ายรูปลงไปในไลน์กลุ่ม
ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ ไลน์กลุ่ม โอ๊ยอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ ไลน์กลุ่ม 3/1 สร้างอัลบั้ม ขยายได้เลยนะคะมี2ย่อหน้า บวก รูปนี้ ต่อไป วิดพื้นฐาน 14 ก.ค. 64 Print screen ไปให้3/1จด แล้วก็ลิงก์เมื่อกี้ ครูเอาไปวางไว้ให้จดด้วย ดูคลิป ประกอบการจดงานค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวนักเรียนลองไปทำการทดลองนะคะว่าถ้าการเกิดคลื่นในน้ำจะมีการเคลื่อนที่ของวัตถุในน้ำเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ยังไงทำยังไงถึงจะเกิดคลื่นลองไปหาวัสดุอุปกรณ์ทำกันเอาเองเนาะ
ค่ะ
จ้า